สวัสดีค่ะ ด่านสภ.เมืองอุบลนะคะ ขณะนี้เวลา 20:17 น.นะคะ ซึ่งมีคำสั่งของท่านผบ.ตร.ไม่ให้มีการตั้งด่านนะคะ ตั้งได้เฉพาะ ด่านตรวจด่านถาวรค่ะ อันนี้เป็นการตั้งด่านตรวจปัสสาวะนะคะ ตรวจสารเสพติดในร่างกาย นี่ค่ะ ตรงทางแยกห้วยคุ้มนะคะ ไม่ใช่ทางแยกค่ะ เลยโค้งมาค่ะ นิดหนึ่งเจ้าหน้าที่นะคะ ของสภ.เมือง ประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 นะคะ ทำไมถึงได้ตรวจค้นด้วยล่ะคะ
ไม่เบาไม่ผ่อนเลยน้องเปิดเบาะดูหน่อยเร็ว
นี่นะคะ มีการตรวจค้นรถด้วยนะคะ
ตรวจหน่อยนะครับ
ตอนนี้ขอนำเสนอการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองอุบลนะคะ มีการตั้งด่านอยู่ตรงห้วยคุ้มนะคะ ฝากฝ่ายกฎหมายช่วยดูด้วยนะคะ
รับได้ยังครับบัตร เอาดูบัตรนะครับ
บัตรประชาชนค่ะ อ๋อลืมไป เดี๋ยวนะคะ ขอคืนก่อน
ทำไมล่ะครับ
ท่านไม่มีอำนาจตรวจ
อ้าว ผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ
ท่านเป็นนายดาบ เจ้าหน้าที่ตำรวจแต่ต้องยศสัญญาบัตรขึ้นไปถึงจะมีอำนาจตรวจบัตรประชาชน
มันไม่เกี่ยวครับ ผมก็มีอำนาจเหมือนกันบัตรผมเนี่ยดาบตำรวจเนี่ย
ก็ให้ดูแล้วไงคะ นี่ให้
เอาดูเลยนี่ครับดูเลยครับ
ไม่
เอาไม่
ดิฉันให้ท่านดูแล้วท่านแสดงตัวก่อนค่ะ
แล้วทำไมผมมียศนะเนี่ยผมสอบมานะเนี่ย
ท่านสอบมา
ครับผมเนี่ยครับอ้าวบัตรผมเนี่ยเอาคุณถ่ายได้เลยครับ
ใช่ค่ะ ท่าน ขอทราบชื่อค่ะ ขอทราบชื่อก่อนค่ะ
นะครับนี่ผมดาบตำรวจเฉลิมพลนรศรีครับผบ.หมู่สภ.เมืองอุบลราชธานีครับ
เฉลิมพล โอเคค่ะ ท่านยศในดาบไม่มีอำนาจตรวจบัตรประชาชน
ทำไมถึงไม่มีอำนาจล่ะครับ
ต้อง
ผมขอดูบัตรประชาชนแค่นี้เองครับ
ยศสัญญาบัตรขึ้นไปค่ะ
มันไม่ใช่ครับคุณก็ไปต้องไปดูกฎหมายใหม่นะแบบนี้นี่
ทีนี้ท่านที่ตรวจ
อ่านมาดีหรือยัง
ตรวจสารเสพติดในร่างกายตรงนี้ไม่ทราบว่าท่านไหนที่มีบัตรปปสไหมคะ
คุณครับ
ท่านคะ
ฟังนะครับผมได้
นั่นไง
อย่า
รับแจ้งมาว่ามีการลักลอบขนยาเสพติดมาพวกผมเลยมาตั้งจุดสกัดถูกไหมครับ
ดิฉันเป็นสุภาพเดี๋ยว ฟังนะคะ จุดสกัด
ครับนี่เป็นจุดสกัดครับ
มีใบอนุญาตเรียบร้อย
มีใบอนุญาตเรียบร้อยคุณเชิญไปที่สภ.เมืองดูคำสั่งดูอะไรได้เลยครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้ดิฉันจะเข้าไปขอดูคำสั่งนะคะ
ไม่ต้องพรุ่งนี้ไปเดี๋ยวนี้เลยก็ได้ครับ ครับถ้าไม่เข้าใจข้องใจอะไรไหนเชิญสอบถามกับเบอร์โทรเลยครับ
ไม่มีผู้ควบคุมด่านด้วย
มีครับมีผู้ควบคุมด่านนะครับร้อยตำรวจเอกครับผู้กองอยู่
มีครับ มีครับมี
ผู้กองอะไรคะ
สัญญาบัตรครับผม
ผู้กองอะไรคะ
คุณครับถ้ามีอะไรสอบถามข้องใจครับตัวเชิญโทรที่เบอร์เลยครับ
มี แล้วคำสั่งลงประจำวันให้เรียบร้อย
ก็นี่
นะครับนะ
ประจำวันให้เรียบร้อย
ไงคะดิฉันถามอยู่นี่ไงท่าน
ครับ ก็นี่แหละครับผมก็บอกคุณอยู่นี่ไงครับ
ไม่มีอำนาจตรวจบัตรประชาชนฉัน
แล้วทำไมผมถึงไม่มีอำนาจล่ะครับผมนี่ตำรวจนะครับข้าราชการตำรวจ
ตามกฎหมายต้องชั้นสัญญาบัตร
มันไม่ใช่สัญญาบัตรครับชั้นประทวนก็ตรวจได้ครับ
ท่านยืนยันณวันนี้เนี่ยดิฉันจะรายงานถึงท่านผบ.ตร.ด้วยนะคะ
ครับได้เลยครับไม่มีปัญหาครับ
ค่ะโอเค การปฏิบัติหน้าที่ที่ถูกต้องดิฉันก็ชื่นชม
ใช่ครับผมมั่นใจว่าผมทำถูกต้องครับ
แล้วก็ให้ท่านปฏิบัติ
ว่าผมชั้นประทวนก็มี
หน้าที่ของท่าน
สิทธิ์อำนาจขอดูบัตรประชาชนได้
ค่ะ
ว่าผมก็มีสิทธิ์เหมือนกันไม่ใช่ว่าสัญญาบัตรแค่สัญญาบัตรจะมีสิทธิ์นะครับ
เชิญครับเชิญเชิญเชิญ
ต้องสัญญา
ผมก็
เชิญ
บัตรค่ะ
มีสิทธิ์เหมือนกันครับ
ครับเชิญเชิญเชิญครับเชิญเชิญ
สรุปแล้วไม่มีใครที่มีบัตรปปสใช่ไหมคะ
มีครับ ทำไมจะไม่มี
ไหนคะ ขอทราบชื่อท่านที่มีบัตรปปสแล้วก็มาตรวจสารเสพติดในร่างกายตรงนี้
ไปตรวจที่โรงพักเลยครับไปตรวจที่โรงพัก
คุณไปตรวจที่โรงพักสิครับ
อ้าวท่านตรวจอยู่ที่นี่นี่คะก็ต้องดูที่นี่
คุณก็ต้องไปดูที่โรงพักคำสั่งอยู่นู่นหมดแล้วครับ
ไปขอดูเอกสารที่โรงพักเลยครับ
ไม่ได้ท่านตรวจอยู่ที่นี่ท่านก็ต้องแสดงตนอยู่ที่นี่ค่ะ
อ้าวผมมาตรวจแล้วก็ผมก็เข้าโรงพักผมก็เข้าโรงพัก
ตอนนี้นะคะคำสั่งของท่านผบ.ตร.ก็คือ งดการตั้งด่านมีเฉพาะ
มีครับม
ผมเป็นจุดสกัดครับ
ด่านถาวร
ีครับจุดสกัด
ผมเป็นจุดสกัดครับ
จุดตรวจจุดสกัดห้ามหมดเลย
มีครับ
ไปดูเลยครับ
ไปดูคำสั่งที่โรงพักครับ
คำสั่งมีครับรองรับมีครับ
ไปดูคำสั่งที่โรงพักไม่มีคำสั่งพวกผมไม่กล้ามาหรอกครับ
คำสั่งออกรองรับ ครับ
ค่ะค่ะเดี๋ยวดิฉันจะขอไปดูนะคะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
แต่ตอนนี้เอาตรงนี้ก่อน
เชิญเลยครับ
ตอนนี้คือให้ถ่ายได้นะครับแต่ห้ามรบกวนพวกผมนะครับโอเคนะครับขอบคุณมากครับที่ให้ความร่วมมือครับ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะโอเคค่ะค่ะ จำไม่ได้ค่ะตะกี้เขาแจ้งอยู่ค่ะ ถ้ายังไงรบกวนฝ่ายกฎหมายของเรานะคะช่วยดูด้วยค่ะ โอเคค่ะ อันนี้เป็นการนำเสนอนะคะของสภ.เมืองค่ะ ตอนนี้เขากำลัง ตรวจสารเสพติดในร่างกายของประชาชนนะคะ น้องเขามีเหตุน่าสงสัยอะไรอะคะท่านคะ
เขาบอกให้ไปถ่ายตรงนู้นก็ยังไม่ฟังนะ พูด คนไทยมันพูดกันไม่รู้เรื่อง
อันนี้มีบันทึกไหมคะต1ต2อะไรไหมคะ
อะไรตอนหนึ่งตอนสอง
เอาก่อนที่ท่านจะตรวจสารเสพติดในร่างกายมันเป็นขั้นตอนนะคะท่านต้องแสดง ตัวให้ประชาชนทราบก่อน
คุณ ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ว่า
ฮะ
ท่านมีข้อสงสัยอะไรถึงได้ตรวจสารเสพติดในร่างกายเขาท่านต้องแสดงตนว่าท่านมีอำนาจตรวจ
ตอนหนึ่งตอนสองอะไรฮะ อ้าว เขาก็บอกแล้วไง เขาก็บอกแล้วไงจุดส่ง
ท่านมีบัตรปปส.
เขาตั้งจุด
หรือบัตรอะไร
เขาว่าบัตรปปสเนี่ย สัญญาบัตรขึ้นไปโดยตำแหน่งอยู่แล้วเข้าใจไหม
เชิญมาทาง
เขาจะไปตรวจ
ไม่ค่ะบางท่าน
นี้นะครับเชิญมานี่นะ
ค้นตรวจอะไร
พี่ไม่ต้อง
ครับเชิญมานี่
ที่บ้านมันก็มีเข้าใจ
มาแตะตัวสิ
เชิญมานี่นะครับ
ไหมไปคุยกับนายตำรวจเลย
เดี๋ยวเขาจะทำงานนะครับ
เดี๋ยวพวกผมก็ไปแจ้งความลงบันทึก
ไปคุยกับเพิ่น
เชิญมานี่นะครับ
ประจำวันว่าคุณ รบกวนขณะพวกผมทำ
ค่ะค่ะลงเลยค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เชิญมานี่นะครับ เชิญออกมานี่เลยนะครับ
มาลง อายาใช้สิ่งต่างๆอายาสิ่งนี้เราเสือไม่ใช่
ท่านจะต้องมีขั้นตอนนะคะต1ต2ท่านจะต้องบันทึกนะคะ
คนที่เขาโดนตรวจเขายังไม่มีอะไรเลยแล้วคุณเป็นอะไรขอถามหน่อย
เอาเขาเป็นประชาชนเขาต้องให้ความร่วมมืออยู่แล้วแต่ท่านในฐานะที่ท่านเป็นผู้รักษากฎหมายท่านต้องทำถูกตามขั้นตอนไงคะ
เขาให้ความร่วมมือหมดเลยเขาไม่มีอะไรเลย เอ้า ก็ทำไม่มีใครบังคับนะนี่ ทุกคนสมัครใจหมดนะนี่เพราะเขาไม่มีความผิดไงเขาให้ความร่วมมือไง
อันนี้มันไม่ใช่เป็นการแบบว่ามีเหตุอันควรสงสัยแล้วก็มาตรวจไงคะ
เอ้าคุณรู้ได้ไงว่าผมไม่มีเหตุอันควรสงสัย
เพราะว่าเขานั่งรถมานี่ท่านจะรู้ได้ยังไงเหตุควรสงสัย
ก็เขาได้รับแจ้งว่ามี
คุณจะมาถามความลับจากตำรวจอะไร
ลักลอบ ขนยาเสพติดในช่วงนี้ก็มาตั้ง
เห็นไหมยาเสพติด
จุดสกัด
รับ
เต็มบ้าน
ช่วยยา
แจ้ง
เต็มเมือง
เสพติดแล้วก็การแว้นรถในถนน
ยาเสพติดเต็มบ้านเต็มเมืองอยู่เห็นไหมเข้ามาแต่ละทีเป็นล้านเม็ด
เหตุรับแจ้ง รับแจ้งจากที่ไหนคะ
มีครับ
เอายาถิ่มคือว่าครับผมยาถิ่มเราสวยมาใส่นี่นะครับ ขยะเลยพี่ ถ้าลมเลยยาเข้ามาเป็นล้าน ครับ โอเคขอบคุณครับครับผม
นี่นะคะคือขั้นตอนการตรวจนะคะ
เอาเชิญออกมานี่ครับนักข่าวครับเชิญออกมานี่เลยครับคุณ เชิญออกมาเลย ไปยืนถ่ายอยู่บนเกาะถนนออกมา ไปยืนถ่ายอยู่บนเกาะกลางถนนออกมา
ฮัลโหลค่ะ
เพื่อความปลอดภัยเจ้าหน้าที่เขาทำงาน
ท่านอาจารย์กำลังชมอยู่นะคะตอนนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่เขาทำงานไปความปลอดภัยของคุณอ่ะอยู่นู่นเลยครับ
อันนี้มีการเลี่ยงตรวจทุก คันนะคะทุกคันที่ผ่านแล้วก็ทุกคนที่จอดต้องตรวจปัสสาวะนะคะ
อะไรนะ สองทุ่มครึ่ง ก็ตามเวลา
เห็นไหมคะรถทุกคันที่เรียกจอดนะคะต้องตรวจปัสสาวะทุกคันค่ะ ทุกคนค่ะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ไม่แสดงขั้นตอนการตรวจ สารเสพติดที่ถูกต้องนะคะ
คุณให้ข้อมูลให้มันถูกต้องด้วยคุณอ่ะ ให้มันถูกต้องด้วยคุณไม่ใช่คนเดือดร้อน คุณไม่ใช่คนเดือดร้อนคุณเป็นยังไง
ไม่ค่ะ ดิฉันเป็นประชาชนไงคะ
เข้าใจแต่คุณไม่ได้เดือดร้อนจากการ ส่วนตัวคุณเดินข้ามมา
ดิฉันก็ชื่นชมเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ว่าทำยังไง
เออนะ
นำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ
นำเสนอข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ
ค่ะอันนี้เป็นไลฟ์สดต้องไปตามความจริงอยู่แล้วค่ะ
โอเคได้เวลา
คำพูดของคุณนะบางทีอาจจะไม่ถูกต้อง
ครับ ได้เวลาสองทุ่มครึ่ง
ไม่ถูกต้องดิฉันรับผิดชอบค่ะ
สองทุ่มครึ่งแล้วพอ
แล้วคุณก็คุยเลย คุยแล้ว จะตำรวจ มันเป็นคนเขากระทำผิดนั่นแหละเขาที่นั่นแหละ ไม่งั้นก็เรียกตำรวจย้ายหมด
ไปตามไปที่โรงพักนะครับ
เสร็จแล้วครับคุณจะถามอะไรอยู่ครับเชิญครับเรียบร้อยแล้วพบ14แล้วครับ
ตามไปดูคำสั่งที่โรงพักเลยครับ
ดิฉันมีสิทธิ์ที่จะนำเสนอค่ะ
เดี๋ยวตามดูคำสั่งเรียบร้อยแล้วครับคุณ ครับนี่ก็ผมปฏิบัติหน้าที่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ท่านทำปฏิบัติหน้าที่ไปเลยค่ะ
ตั้งตามเวลา 19:30 ถึง 20:30
ค่ะ
ดูคำสั่งได้นะครับที่
ค่ะค่ะค่ะ
โรงพักครับ เนี่ยทำงานเพื่อประชาชนประชาชน
อ๋อนักข่าวบ่นักข่าวอะไรครับ
เราทำงานจน สายตัวแทบขาด
นักข่าวอะไรนี่ดูหน่อยได้ไหม
ดูได้นี่ไงคะ
ไม่ดูบัตรนี่
ทำงาน
อย่ามาเอื้อมหยิบเดี๋ยวฉัน
คนบ้า
เอา
จะหยิบให้ดูเอง
ทำงานคนบ้าก็เรียกตำรวจ
คุณเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจคุณต้องสุภาพกับประชาชน
เอาก็ขอ ผมขอดูดีๆผมขอดูเอาดูหน่อย
เดี๋ยวดิฉันแจ้งละเมิดนะคะ
ดูหน่อยผม
ฉันแจ้งละเมิดคุณได้นะ
ขอดูหน่อย โอ้ยแล้วเหมือนยังไม่ได้ทำอะไรเลย
คุณเอื้อมมือมาหยิบดึงของฉันทำไมเนี่ยมันเป็นทรัพย์สินส่วนตัว
โอ้ไม่ได้ โอ้ผม
ท่านน่ะเรียนกฎหมายมาท่านน่าจะรู้
กำลังจะดูผมกำลังจะดูเฉย
เราอยู่หน่อยเขาจองใจมาหาอย่างนอกดีกว่า
เอ๊ะท่านนี่ยังไงเนี่ยต้องให้เกียรติประชาชนสิคะ มาเอื้อมดึงไปได้ยังไงละเมิดสิทธิ์ฉันนะเนี่ย เดี๋ยวแจ้ง ฟ้องละเมิดได้นะคะนี่
ถอยไปอยู่ตรงนั้นครับเดี๋ยวจะเก็บของนะครับถอยไปอยู่ตรงโน้น
ดิฉันจะอยู่ตรงนี้ค่ะ
ถอยไปครับถอยไป
ถอยออกนะครับถอยออกหน่อยถอยออกหน่อย
ดูนะคะ น้องคะ น้องมานี่ น้องตรวจผ่านไหมคะ
ผมบอกครับ
ค่ะ
ยังไม่ตรวจอยู่ครับ
อ๋อ
ไป
เขาไม่ได้ตรวจทุกคนเขาก็สัมภาษณ์ก่อนน้อง
รถจะใช้หรอพวกเรา
เขาสัมภาษณ์
ไม่ได้สัมภาษณ์ค่ะมันต้องเป็นขั้นตอนของการตรวจหนึ่งคุณจะต้องแสดงตัวก่อนที่คุณจะตรวจเขา
เขายินยอมเขายินยอมไม่ตรวจเขายินยอมไม่ตรวจอยู่
แล้ว ทำไมต้องมาลุมอ่านดูอะไรเนี่ยพวกคุณมีมารยาทกับฉันไหม
โอ้คุณมาอยู่ในจุด
ดิฉันเป็นผู้หญิงนะคะ
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับขออนุญาตไปอยู่ในจุดนั้นนะคูรับเดี๋ยว
ด นะคะดิฉันเป็นผู้หญิง
ถ่ายได้ครับพี่ถ่ายตรงนี้ครับถ่ายตรงนี้ครับ
มาขออนุญาต
แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไม่สุภาพกับประชาชนซึ่งเป็นสุภาพสตรีอย่างดิฉันเนี่ยค่ะ
ขอไปครับขอไปครับพี่ เอาตรงนี้นะฮะขอไปครับผมครับ
นะคะ เดี๋ยวนะคะท่านที่มาดึงบัตรตะเกีย คนนี้นะคะ เป็นหมวกทองค่ะ
เอาระวังระวัง
ทำไม่ต้องกัน
694169966 หยุดการไลฟ์สดก่อนนะคะ